คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นยังไงคะ น่าอร่อยแล้ว
แทน อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อมหรรษา Channel ค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมหรรษา Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมหรรษา Channel ค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู น้ำตกหมู ด้วย หม้อไฟฟ้านะคะ หม้อทอดไร้น้ำมัน ยี่ห้อ Smarthome อีกนะคะอีกแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ซื้อเนื้อหมูมา ครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักกันเลยนะคะ เริ่มแรกใส่รสดี หมูย่างนี่เราต้องหมักก่อนนะคะ ใส่รสดี ตามด้วย ซีอิ๊วขาว ใส่พอประมาณนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย สูตรเด็ดสูตรเด็ดใส่ทุกอย่างเดียวก็อร่อยเองนะคะ ตามสไตล์อ้อมหรรษา ตามด้วยน้ำตาล ชอบหวานก็ใส่หวานหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้เด็ดเลยขอบอก น้ำตกหมูด้วย หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักหมูไว้ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้ส่วนประกอบซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วเราค่อยจะมาย่างกันนะคะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะ ส่วนประกอบของน้ำตกวันนี้นะคะ มีผัก ใบมะกรูด มีมะนาว มีพริกสด มีหอมแดง แล้วก็มีชีฝรั่งนะคะ ก็มีต้นหอม มีผักชีหอม แล้วก็สาระแหน่นะคะ เรามาดูกันว่าหมูน้ำตกวันนี้จะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ดูจากผักแล้วน่าจะอร่อยทีเดียว ระหว่างเรารอ หมู หมักนะคะ หมักสัก 5 นาทีนะคะ เราก็มาหั่นผักรอกันเลยค่ะ มาเตรียมผักรอกันเลย หั่นผักเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือผักที่เราจะใส่ในน้ำตกหมูของเรานะคะ ผักที่หมูของเรานะคะ หมักครบ 5 นาทีแล้ว เราก็จะเอาหมู มาใส่หม้อกันเลยนะคะ น่าจะวางพอดี ขยับขยับกันสักหน่อย พอดี เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่หม้อเลยนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมัน สมาร์ทโฮมรุ่น MV 1301 นะคะ จากนั้นก็มาเปิดเครื่องกันเลย เราก็จะเลือกไปที่ตัว M นะคะ กดตัว M ไปเรื่อยๆนะคะ ไปหาเมนูทำสเต็กนะคะ จากนั้นก็กด ปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะใช้เวลา 20 นาทีนะคะ หรือว่าระหว่างนี้ 10 นาทีเราอาจจะต้องเอาออกมาดูว่าหมูของเราจะสุกหรือไม่นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้อุณหภูมิ 180 องศาและเวลา 20 นาทีนะคะ มาลุ้นกันว่าหมูอ้อมหรรษาจะสุกหรือไม่นะคะ มาลุ้นกันเลย ติ้ง ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาเช็คดูว่าหมูของเรา มีหน้าตาเป็นยังไง เริ่มจะสุกหรือยังนะคะ มาลุ้นกันเลยค่ะ หน้าตาเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกหมูนะคะ แล้วก็จะย่าง อีก 10 นาที พลิกหมูเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าเหมือนเดิมนะคะ โปรแกรมที่เราสั่งไว้ 20 นาทีก็ยังทำงานต่อเนื่องนะคะ ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าหมูของเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ จะสุกหรือไม่แทนแทนแทน รอโฟกัสสักแป๊บหนึ่งนะคะ ว้าว เหลืองสุกพอดีเลยนะคะ เราจะมาหั่นทำน้ำตกหมูกันนะคะทีนี้ หยิบใส่จาน ร้อนๆ ถ้าเราไม่ทำน้ำตกเราก็สามารถกินกับข้าวได้เลยนะคะ เพราะว่าอ้อมหรรษาหมักเนื้อ รสพอดีแล้วอร่อย เรามาหั่นหมูทำน้ำตกกันนะคะ หั่นบางๆ จะได้เข้าพริกเข้าเกลือ เข้าพริกเข้าคั่ว เสียดายวันนี้ไปไม่ทันสันคอนะคะ สันคอหมด ถ้าได้สันคอหมูติดมันสักหน่อยจะโอเคเลย แต่ตัวนี้ก็มีติดมันนิดหน่อย หลังจากหั่นหมูเสร็จนะคะ เราจะมาปรุงกันเลย เริ่มแรกก็ด้วยน้ำปลา ใส่นิดหน่อยก็พอนะคะ เพราะว่าหมูเราหมักพอดีแล้ว ตามด้วยพริก โอ้เยอะไปเยอะไป เดี๋ยวกินไม่ได้ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ เมนูอาหารของอ้อมหรรษาไม่มีชูรสนะคะ ไม่ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลแทน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยมะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ ตามด้วยผักที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยข้าวคั่ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นยังไงคะ น่าอร่อยแล้วละสิ เราจะมาชิมกันแล้วนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง แทน อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ใครๆก็ทำได้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหน สนใจลองซื้อ ทอดไร้น้ำมันนะคะ มาทำแล้วจะได้เมนูอร่อยๆแบบนี้นะคะ น้ำตกหมู สูตรหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ครัวเล็กๆของอ้อมหรรษานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วจะไม่พลาดคลิปดีๆกับเมนูอาหารอร่อยแบบนี้นะคะ สไตล์อ้อมหรรษานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ